สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผม อยู่ที่กระบี่ครับ วันนี้เรามา ดู สวนจำปาทองนะครับ ที่อำเภอ อันนี้น่าจะขึ้นลำทับนะครับ นี่ครับสูงมากเลยครับแต่ละต้นครับ แปลงนี้กี่ไร่พี่ แปลงนี้กี่ไร่
50
50 ไร่ ประมาณกี่ปีพี่
ไม่ถึง20 ปีนะ
ไม่ถึง20 ปี
ปลูกปี 48ถ้าจะไม่ถึงปีไม่ถึง20 ปี
ต้นนี้น่าจะประมาณหน้า10เนาะ เส้นผ่าศูนย์กลาง
สูงเนี่ยสูง30 เมตรไม่ต่ำกว่า30 เมตร
สูงประมาณ30 เมตรนะครับแต่ละต้น ระยะชิดนี่น่าจะประมาณ6 คูณ 6เนาะ ใช่ไหม
ไม่ถึง
5เหรอ
นี่3
ฮะ
นี่3คูณ 3คูณ4เนี่ย
3 คูณ 4ต้นที่ผมกอดอยู่นี่ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลาง10 นิ้ว คิดว่าประมาณ
เกิน12 นิ้วนั่น
เหรอ
ของอาจารย์เกิน12 นิ้ว
คิดว่าต้นนี้ราคาเท่าไหร่ ถ้า คิดราคาต้นนี้
ตัวนี้เป็นหมื่นนะ
ต้นละหมื่น
เพราะมันยาวมาก
ใช้ เพราะว่าต้นสูงมาก
เอายังไงพระเอก
ก็ตีเฉลี่ยว่าแต่ละต้นเนี่ยต้นละหมื่นครับก็
จะให้เราเป็นดาราด้วยเหรอ
ถือว่าน่าสนใจครับ
นี่มันสูงมากสวยมากน่ามาดูก่อนก็สวยมากเลย
เข้ามาดูก่อนเธอเข้ามาดูก่อน
จำปาทองนะครับ ผมลองปลูกที่ภาคอีสานแล้วนะครับก็ปรากฏว่า <laughs> ไม่รอดครับสูงผมปลูกไป3 ปีก็ตายเหมือนเดิม
ที่จริงเป็นไม้ที่มีตั้งแต่ ในจีนนะในฟูเจียนผมในฟูเจียนผมก็เคยเจอ ไม้จำปานี่คนจีนจะนิยมโดยทำโลงศพ เพราะว่าฝังดินเสร็จแล้วก็พอเคาะอะไรออกจะเป็นสีทอง เนื้อเหมือนทองจริง
หนึ่งวันทองปวกก็ไม่กิน
ไม่กิน ก็มีทั่ว ที่เชียงใหม่ก็มี ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานมีแต่มันต้องชื้นเมื่อก่อนมันชื้น
เมื่อก่อนภาคเหนือภาคอีสานอะไรก็ปลูกได้เพราะมันชื้น
ได้ ใช่มันชื้นมันมีในป่าบ้านเรา แต่ว่าปัจจุบันน่ะความชื้นมันหายไปก็มันอยู่กับความชื้น ถ้าชื้นไม่พอมันจะตาย
เหตุใดทำไมเขาถึงนิยมมาไปทำโลงศพของคนจีน
ก็ง่ายๆก็คือมันเหมือนทองจริงๆแต่ถ้าโลงศพทำกับทองเนี่ย
มันหายแน่นอน
หายแน่นอน <laughs> เรียกโลงจำปา <laughs> เหมือนกับดอกจำปา
เขาในหลวงเอาไม้
พื้
ไม้นี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
นที่นี้ก็เป็นสมาชิกของมูลนิธิธนาคารต้นไม้ครับที่ผมคุยเมื่อกี้ก็เป็น
ไม้จัน
หัวหน้าพรรคกรีนแล้วก็เป็นประธานมูลนิธิธนาคารต้นไม้ครับเป็นผู้ผลักดันให้ ประชาชนปลูกต้นไม้ครับ นี่ก็เป็นเด็กๆนะครับ
มันต้องเหรอ
วันนี้เราก็มาถ่ายทำวิดีโอกัน นะครับ
ธนกิจมาแล้วพอส่งมาเนี่ยมันถึงที่จะหมดแล้ว
เกี่ยวกับ ปลูกต้นไม้